เอาแล้วครับ
อืม
อือหือ เอาแล้วครับวิธีการควงทอดไข่
ไข่เจียวไข่ดาวไข่มาเขาเลยเอาเลย
อ่า ครับ อ่า
อืม
โอ้โหโอ้โห ขนาดแค่นี้โอ้ยควงตะหลิวด้วย อ้าวโอ้ เอาละครับครั้งนี้จะใส่แล้ว
ไข่ครับ
เอาปอกไข่ลงไป ปั๊บ
อืม
โอ้โห
เนี่ยไข่
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
เดี๋ยวดู
โอ้โหครับผม
เดี๋ยวจะ
โอ้โหลูกที่สองใส่ไปครับโอ้โหไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว
โอเค
ไฟแดงลงมา
อ๋อ ที่ควางกระทะ โอ้โหครับ โอ้โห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 กำลังเดือดๆเลย
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
โอ้สุดยอดแล้วนะ
โอ้
มันได้ไอ้นั้น มันได้ช้างมันได้ช้างไม่ช้างไม่หรอก
<laughs> อ่า อ่า
แน่เป็นไง
โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุด
เดี๋ยวมาดู วิธีการทอดไข่เนี่ยดู
อะไรอ่ะ
โอเคครับ
ฮะ
ทำไรไก่ไข่แล้วจ้า
ไข่
ทอดไข่
เดี๋ยวฟ้าไปเลยป่ะ
<laughs> เอาอย่างโอ้โห โอ้โห
มาถ้าดู
เออ
เอาแบบพอยัง เอาขอหน่อยอ่ะ เอากรอบเอากรอบ
โอ้โหเอากรอบๆว่างั้น
กรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
เออเออ
แน่ กรอบเขาสั่งมาเขาสั่งมา
ครับ
ลูกค้าสั่งมาว่า
จัดไปพี่จัดไป โอ้โหผมนะโอ้โหวิธีการควางไข่ครับโอ้โห
ลองดูไข่ร่อนไข่ร่อน
โอ้โหไข่ร่อนด้วย โอ้โห
เนี่ยเขานี่นะเขาต้องกรอบมาไข่เอากรอบ เร็วดูเร็วไข่ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วเป็นไง
โอ้โหโอ้ใกล้จะสุกใกล้จะสุกแล้วโอ้โหเชฟครับ
นะ เอาขึ้นได้แล้วเราจะขึ้นให้
โอ้สุดยอด ควงแล้ว
ข้างนอกนี่กรอบกรอบกรอบนี่เลยอ่ะ
ครับ
แต่ข้างในนุ่มเลยอย่างนี้
อือหือสุดยอดสุดยอดสุดยอดอือหือสุดยอด
นะ
ทำได้ยังไงนะไม่ต้องอะไร อึ๊บโอ้โห อ่า
ดู น่ากินไหมดู
โอ้โห คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ
ไปต่อไปต่อไป